เรียบง่าย จริงใจ ใช้ได้จริง มีคุณค่า และที่สำคัญคือสวยลำพัง อาจจะไม่เหมาะกับคนอื่น แต่เราทำขึ้นมาจากความเป็นตัวของเรา พอเราใส่เนี่ยของกับคนมันเข้ากันได้อะเวลาคนอื่นเห็นโอ้สวยจังเลย แต่เขาให้เขาใส่เขาไม่เอานะ เราก็สวยลำพังแบบเราอะและงานที่ดีเนี่ยมันจะพาชื่อเราไป ชื่อสมพรอินทรประยงค์อายุ 63 ปี บางคนก็เรียกสมพรศิลปิน Folk Art from Thailand คือใครจะเรียกเราอะไรก็แล้วแต่เขาอะนะฮะ เรารู้ว่าเราเป็นคนเย็บผ้าคนธรรมดาอะไรเงี้ยไม่มีอะไร เอกลักษณ์ของพี่เป็นสีธรรมชาติเย็บด้วยมือทั้งหมด การตัดเย็บทรงเสื้อผ้าของพี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอะไรเยอะแยะ มีใจกับเข็ม คือเวลาพี่ทำงานพี่จะสนุกอยากให้มันเป็นอะไรอย่างที่เราชอบก่อน แล้วพี่มามองว่าเมื่อเราชอบงานเราเองแล้วคงมีคนที่เหมือนเราอะอยากจะชอบงานของเรา แล้วเราก็เอาชนะเรื่องที่เราทำทำยังไงจะให้มันขายได้ทำยังไงให้คนชอบทำยังไงให้คนใส่เสื้อเราแล้ว มีความสุข แต่ดังไม่ดังไม่รู้เลย แต่ดีใจตรงที่ว่าอย่างน้อยถ้าคนไทยเห็นเขาก็จะรู้เอ้ยคนนี้คนไทยนี่คนไทยเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเราตั้งใจและหาโอกาสให้ตัวเราเองเนี่ยนะฮะเราทำได้ทุกอย่าง ช่วงที่ไปแสดงที่ Folk Art ก็มี ผู้รู้เรื่องผ้าคนที่สนใจงานศิลปะเนี่ยเขาจะมาในงาน มีดอนน่าคารินเจ้าของ DKNY อุบันเซนเนี่ยเขามาเจองานของพี่เขาก็เลยซื้องานเราไป แล้วก็อยากเอางานเราไปขายเวลาเขาจัดแสดงงานของเขา แล้วก็ใช้ชื่อสมพรอินทรประยงค์เป็นคนออกแบบเสื้อผ้า อันนี้ก็ยังซื้อด้วยกันทุกๆปี หลังจากนั้น 6-7 ปีมาแล้วทุกวันนี้ก็ยังซื้อกันอยู่ ไอการทำงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้เกิดโอกาส เพราะว่าความพร้อมของเรามันมีอยู่แล้ว อย่างปีนี้พี่จะมีงานที่ไปแสดงเนี่ย มันเป็นช่วงอากาศเปลี่ยนนะแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยแสงแดดเงาเงาอะไรเงี้ยพี่ได้ลาย อย่างเงี้ยพี่เห็นกระบุงตะกร้า พี่ก็เอาลายในกระบุงตะกร้าเนี่ยมาใส่เป็นลายเสื้อผ้าแทน เราไม่ต้องวาดกระตะกร้าหรอกแค่ลวดลายเนี่ยแหละ อันนี้เป็นลายที่พี่เดินสะพานลอย แล้วพี่เห็นเงาในแสงแดด พี่ก็เอามาทำเอามาปักเลย แล้วเวลาเราใส่กับนอกกับในได้เลย โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่า มันไม่สวยฝีเข็มเราไม่ดีไม่ใช่นะคะ ในความไม่สวยมีความสวยอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีถูกไม่มีผิด อะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นไม่ใช่ว่าผิดมันคือสิ่งใหม่ พี่เลยบอกว่าทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยคือครู ไม่ว่าธรรมชาติสัตว์สิ่งของลมผู้คนของใช้คือครูเราทั้งนั้น คือไม่ได้รู้สึกอะไรกับเวทีนะมีแต่ว่าทำของให้เขาซื้อขายได้หรือไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องข้างหน้าแต่เรื่องปัจจุบันเนี่ยณตอนที่ทำเนี่ยขอให้ใส่ใจกับงานแล้วเขาก็อยากกลับมาซื้ออีกแล้วปีหน้าจะมีอะไรไหมเพราะว่าทุกปีพี่ทำงานไม่เหมือนกันไม่มีลายเซ็นของพี่ <laughs> พี่อยากทำอะไรพี่ก็ทำพี่จะบอกคนทำงานว่าใช้ความรู้สึกในการทำงานความรู้สึก ตัวตนของงานมันคือชื่อของเรา ถึงตอนนี้อายุ 63 แล้วใช่ไหมก็ยังสร้างผลงานอยู่เรื่อยๆพี่คิดว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันเห็นอะไรต่างออกไปอีกงานมันจะมีปรัชญาและมันจะมีแฝงข้อคิดแฝงด้วยชีวิตอยู่ในงานแล้วก็คุณค่าของมันเนี่ยอาจจะอยู่ที่ความใหม่นะคะเราไม่เคยเก่ากับงานของเราเลยเราก็สร้างงานของเราใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆงานมันไม่ได้บอกอายุของคนทำฮะมันบอกอายุของ คุณค่ามันอยู่ที่งานไม่ใช่อยู่ที่ตัวคนทำแล้ว